และ ผู้เข้าประกวดท่านต่อไป เด็กหญิงมินลยาตั้งสืบวงศ์หรือน้องเมญ่าผู้ส่งเข้าประกวด อิ่มปั๊บจั๊บญวนและแจ่วบองแม่มาลาเชิญครับ มาแล้ว สำหรับเด็กหญิงมินลยา
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
และ ผู้เข้าประกวดท่านต่อไป เด็กหญิงมินลยาตั้งสืบวงศ์หรือน้องเมญ่าผู้ส่งเข้าประกวด อิ่มปั๊บจั๊บญวนและแจ่วบองแม่มาลาเชิญครับ มาแล้ว สำหรับเด็กหญิงมินลยา กำลังศึกษา อยู่อนุบาลหนึ่ง
อโพสค่ะ
เอว14พุง25โพสสวยๆ โพสสวยๆนี่ และยิ้มจิกตาจิก หมุนตัวหนึ่งรอบ
โพสอีกค่ะโพสอีกค่ะ
สวย แล้วก็จบด้วยโพสสวยๆ โพสสวยๆ
จิกตาด้วยค่ะ เออ
ต่อไปเป็นการสัมภาษณ์
ไม่
อ
สวั
ร่อย
เมย่า
สดีครับ เอาเขาสัมภาษณ์แล้ว
อร่อย
เมย่า
ดูเธอช้าหนูไหม
โอ้เท้าดำ <laughs> อาเมย่ามาสัมภาษณ์แล้ว
เดี๋ยวไปล้างแป๊บ
จะพบกับนางงามจักรยานนะคะ เด็กหญิงมีรยาตั้งสืบวงค่ะ
หรือน้องเมญ่าเชิญค่ะ
อก4อก14เอว14ขา14ค่ะ น้ำพริกแจ่วบองส่งเข้าประกวด
โพส
โพสค่ะอโพสค่ะ
โอ้ยเจ็บแล้ว
สัมภาษณ์สวัสดีครับ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงค่ะ
เด็กหญิงอะไรคะ
มินยาค่ะ
อ๋อดูสิ ดู โอ้ย
มันนี้มา ตีเลย
แล้ว ใครเป็นคนส่งเข้าประกวดคะ
หนูค่ะ
แจ่วบองค่ะ
ค่ะ
แจ่วบองแม่มาลา
หนู ผู้อ่านหนังสือตรง
อ๋อ
บ้านเลย
แล้วโตขึ้นมาหนูอยากเป็นอะไรคะ
จะเป็นนารา
อยากเป็นดารา ดาราที่ชื่นชอบ
ที่
ดาราที่ชื่นชอบมีใครบ้างคะ
หนูชื่อมินยาด้าตึงบงค่ะ
คะ เออ โตไปอยากเป็นอะไรคะ
เป็นดารา
เป็นดารา แล้วมีความสามารถอะไรมั้งคะ
มีค่ะ
ความสามารถอะไรคะ
ปันนาม่ามีกิจกรรม
กิจกรรม
ค่ะ
ทำอะไรคะ
ชำปัญญาแล้วก็แข่งกันนะคะ
ปั่นจักรยาน
แล้วก็แข่งกันกับอิงค่ะ
อ๋อแข่งกับพี่อิงโอ้ชอบร้องเพลงไหมคะ
ชอบค่ะหนูเป็นนักร้องค่ะหนูเป็น
อ๋อ อ๋อเป็นนักร้องด้วยเหรอคะเนี่ย อ๋อร้องเพลงอะไรคะ
เพราะหนูเป็นเพื่อนที่รักค่ะ
อ๋อ ร้องเพลงอะไรเป็นบ้างคะ
Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday ไหนลองร้องร้องร้องเลยค่ะอุ้ยโควิดเหรอคะเนี่ย
Happy Birthday
อ่ะลองร้องสิคะ โอ้เต้นอย่างนี้ด้วย
หนูทำแบบนี้
อ๋อเหรอ
แล้วหนูเดี๋ยวขอไปล้างชายแป๊บนึงนะ
ทำไมล่ะคะ
ขออึใส่หน้า
โอ้ยอื้อใส่หน้าใครอ่ะ
ใส่หน้าไปก่อนไหม
โอ้ย
นี่ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
อืม
ไม่ใช่ครูบ้า
ขอตัวไปอื้อก่อนนะคะบอกเขาสิ
ขอไปอึก่อนแล้วก็ไปล้างเท้า
ไหนขอดูเท้าสิ เท้าเป็นไงบ้างว้ายทำไมมัน ดำอย่างเงี้ยคะ
พ่อหนูไปตามดำเดี๋ยวลมทุกคนไปดูย่านะคะ ตอนนี้เราต้องเก็บรองเท้าแล้ว ชิบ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 
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.